รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข วันนี้อาจจะแปลกหน้าแปลกตากันไปนิดนึงนะครับ พบกับผมต้นกล้านิปุนแก้วเรือน พิธีกรของรายการนี้ครับ แล้ววันนี้ครับเราก็อยู่กันที่ The Put English Garden นะครับ สถานที่จัดงานแต่ง จัดงานเลี้ยง จัดงานได้หลากหลายรูปแบบเป็นสวนสไตล์อังกฤษนะครับ และในโครงการนี้ครับผมก็ยังมีร้านคาเฟ่ ร้านอาหาร รวมไปถึงร้านทำผมอีกด้วยครับ ที่นี่เลยครับ The Put English Garden ครับ ทุกท่านครับวันนี้คือวันลอยกระทงของไทยเรานะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนครับไอคอนสยามเขาได้จัดงานไทคอนิกลอยกระทงขึ้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปร่วมงานกันได้นะครับ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ไอคอนสยามร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยพันธมิตรภาครัฐและเอกชน ร่วมสืบสานประเพณีไทย จัดมหาปรากฏการณ์งานลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่ ไอคอนสยามไทคอนิกลอยกระทง ภายใต้แนวคิด สายธารมรดกไทย สานหัวใจไทยทุกเจน เชิญชวนคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ร่วมสักการะแม่น้ำแห่งความเจริญรุ่งเรือง ที่เชื่อมโยงผู้คนทุกยุคสมัย ผ่านการลอยกระทงวิถีใหม่ที่ใส่ใจความยั่งยืน พร้อมชมความงดงามของขบวนแห่นางนพมาศในชุดผ้าไทยประยุกต์ผสมผสานวัสดุยั่งยืน สัมผัสประเพณีลอยกระทง 5 พื้นที่เอกลักษณ์ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กราบสักการะขอขมาพร้อมอธิษฐานขอพรพระแม่คงคาอันศักดิ์สิทธิ์ และปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ชวนชมชิมและช็อปสินค้าไทยในตลาดย้อนยุค ชมการประกวดนางนพมาศและเพลิดเพลินกับการแสดงทางวัฒนธรรมอีกมากมาย ณ เมืองสุขสยามชั้นจี พร้อมชมนิทรรศการกระทงนานาชาติเพื่อเชื่อมโยงประเพณีไทยเข้ากับวัฒนธรรมที่หลากหลายจาก 15 ประเทศ รังสรรค์เป็นผลงานด้วยวัสดุรีไซเคิล จัดแสดงให้ผู้ที่สนใจชมฟรีบริเวณไอคอนลักซ์อเวนิวชั้น M ขอเชิญชวนผู้ร่วมงานแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยในงานเทศกาลลอยกระทง วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาค่ะ
สำหรับสายสุขภาพทุกท่านนะครับ ใครที่รักสุขภาพ สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยได้จัดงาน Bangkok Ride and Run 2024 เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนคนไทยรวมทั้งผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนในบ้านของเราไปติดตามกิจกรรมกันได้เลยครับ
เนื่องในโอกาสวันเบาหวานโลกประจำปี 2567 สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมเครือข่ายโรคไม่ติดต่อไทยกรุงเทพมหานคร และภาคีเครือข่ายรวมถึงบริษัทโนโวโนดิสฟาร์มาประเทศไทยจำกัด จัดงานปั่นจักรยานและวิ่งมาราธอนสุดยิ่งใหญ่ Bangkok Ride and Run 2024 สุขกายสุขใจโลกสดใสใส่ใจเบาหวาน และเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานในมิติที่หลากหลาย
ตามที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าเบาหวานและโรคอ้วน ควรจะอยู่คงที่ หมายความว่าคือคนที่เป็นมาใหม่กับคนที่เป็นแล้วต้องเสียชีวิตไปเนี่ยมันน่าจะ balance กันเพื่อทำให้ เขาเรียกว่า จำนวนคนไข้ที่เรามีอยู่เนี่ยไม่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็มีโครงการ ที่ เรียกว่าตรวจค้นหาโรคเบาหวานนะคะ คนที่มีปัจจัยเสี่ยง ก็ควรจะมาตรวจเลือดตรวจสุขภาพเพื่อดูว่าตนเองยังปกติหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอ้วน คนที่มีญาติพี่น้องคือพ่อแม่พี่หรือน้องเป็นเบาหวานเนี่ยควรจะได้รับการคัดกรองว่าเขาเกิดโรคเบาหวานขึ้นหรือยังนะ
I would like to say thanks to all of you involved. It's very special to show that public-private partnership is a very good way to move forward also in Thailand. And when it comes to diabetes, Thailand has many millions of people living with diabetes. And I think the first aim is to create awareness around the disease. It's almost World Diabetes Day, and this month is an important month to drive awareness for patients to understand what does this disease actually mean and how can I detect it and how can I treat it.
ใครที่คิดถึงงานไฟของกรุงเทพนะครับ พลาดไม่ได้เลยครับ กับงาน Awakening Bangkok 2024 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 8 ถึง 17 พฤศจิกายน 2567 ในบริเวณเขตพระนคร ทั่วเขตพระนครของกรุงเทพมหานครของเราเลยครับ งานจะเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันได้ครับ
คณะผู้จัดงานเทศกาล Awakening Festivals ร่วมกับกรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตลอดจนพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จับมือสร้างปรากฏการณ์แห่งแสงสีกับ Awakening Bangkok 2024 ที่กลับมาปลุกเขตพระนครให้สว่างไสวด้วยไฟแห่งแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์อีกครั้ง ภายใต้ธีม One Light One Life ปลุกไฟย่านเติมไฟคน
Awakening Bangkok ปีนี้นะครับจัดที่ย่านพระนครนะครับวันที่ 8 ถึง 17 พฤศจิกายนนะครับ 6 <coughs> โมงเย็นถึง 5 ทุ่มก็อยากเชิญชวนทุกคนมางานAwakening Bangkok นะครับมาถึงแล้วถ่ายรูป บอกต่อให้เพื่อนๆกันนะครับว่าย่านนี้มีเสน่ห์อย่างไร ปีนี้เราจึงจะมี ชิ้นงานที่พูดถึงธีมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง positivity นะฮะเป็นเรื่อง sustainability หรือเรื่อง transformation เรื่องการเปลี่ยนผ่านให้คนรู้สึกดีขึ้นมีงานหลายหลายหลายอยู่หลายชิ้นมากเลยนะครับที่จะพูดถึงmessage เหล่านี้ที่จะ เรียกว่ามอบความรู้สึกดีๆให้คนที่มาดูนะครับก็อยากให้มาลองติดตามกันครับ
ปีนี้เป็นปีที่ 7 ของ Awakening Bangkok ซึ่งได้ขยายเส้นทางไปยังพื้นที่ 3 ยอด จัดแสดงศิลปกรรมไฟและศิลปะดิจิทัลรวม 36 ชิ้น จากผลงานนักออกแบบไทยและต่างชาติ มีจุดแสดงหลักได้แก่ ยอดพิมานริเวอร์วอล์ก ตลาดยอดพิมาน มิวเซียมสยาม สวนสรานรม แพร่งภูธร ศาลาว่าการกทม และสวนรมณีนาถเปิดให้ทุกคนเข้าชมฟรีระหว่างวันที่ 8-17 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาค่ะ
ในด้านของการค้าไทยกับญี่ปุ่นก็ได้เป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนานครับ และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็ได้จัดงาน The 50th ASEAN Japan Business Meeting ขึ้น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือกันระหว่างด้านการค้าระหว่างไทยกับญี่ปุ่น งานจะเป็นยังไงไปติดตามได้เลยครับ
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยผสานพลังญี่ปุ่น จัดงาน The 50th ASEAN Japan Business Meeting เพื่อเฉลิมฉลองความร่วมมืออาเซียนญี่ปุ่นครบรอบ 50 ปี เสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจและอนาคตที่ยั่งยืนในภูมิภาค โดยมีผู้นำภาคธุรกิจสำคัญ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือในประเด็นสำคัญ ภายใต้ธีม การสร้างพันธมิตรที่ยั่งยืนเพื่ออนาคตที่มั่นคง
เราก็จัดงาน ASEAN Japan Business Meeting นะครับหรือ AJBM ครั้งที่ 50 ที่เมืองไทยคราวนี้นะครับ เราสรุปว่าจัดเต็มวัน 1 วันนะครับ แล้วก็สรุปมา 3 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเรื่อง Food Security นะครับ เรื่องที่ 2 เรื่อง Tourism เรื่องที่ 3 เรื่อง Mobility นะครับ ทั้ง 3 เรื่องเนี่ยเราคุยเรื่อง Human Resource เป็นยังไง เรื่องที่ 2 เรื่อง Digital Transformation เป็นยังไง เรื่องที่ 3 เรื่อง Sustainability ทำอย่างไรนะครับเราคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะ ส่งเสริมนะครับว่าทำอย่างไร ให้เรื่อง การท่องเที่ยวระหว่างการเพิ่มมากขึ้นนะครับ การดูแลเรื่องการขนส่งจุดต่อจุดเป็นอย่างไร การเอาท้องถิ่นมาร่วมในการโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดที่เราบอกไว้นะครับ
การประชุมครั้งนี้ได้เน้น 4 ประเด็นสำคัญประกอบด้วยความมั่นคงทางอาหาร การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน การขนส่งและทรัพยากรมนุษย์ นอกจากนี้ยังได้ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของอาเซียนและญี่ปุ่นในการเติบโตอย่างยั่งยืน และความร่วมมือที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยเฉพาะจากการจัดทำสมุดปกขาวที่รวบรวมข้อสรุป และข้อเสนอสำคัญ ซึ่งจะถูกนำเสนอต่อรัฐบาลของประเทศสมาชิกทั้งหมด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของทั้งอาเซียนและญี่ปุ่น และเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขกับช่วงสุขรีวอร์ดนะครับ และสุขแรกที่ผมจะพาทุกท่านไปดูครับ ก็คือเทศกาลดนตรีการกุศลโคตรอินดี้ครั้งที่ 16 กับตอนเปิดหมวกช่วยน้องแม่สายจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
นายบุรินทร์แซ่ล้อหรือเฮงโคตรอินดี้หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้ผนึกกำลังประธานมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคมนายวิษณุศรีทวงศ์และศิลปินอินดี้รับเชิญร่วมกันแถลงข่าวเทศกาลดนตรีการกุศลโคตรอินดี้ครั้งที่ 16 เพื่อเป็นพื้นที่สำคัญที่ยึดมั่นในหัวใจหลักของการให้ซึ่งถือเป็นแก่นแท้หรือ DNA ของเทศกาลดนตรีนี้ค่ะ
ในส่วนที่สสสนะครับมูลนิธิเครือข่ายพลังสังคมเนี่ยเครือข่ายงดเหล้าร่วมกับโคตรอินดี้นะครับก็เห็นความทุกข์ยากของ น้องๆนะครับพื้นที่ที่อยู่ใน แม่สายนะครับงานคอนเสิร์ตการกุศลเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมืออันหนึ่งนะครับที่ระดมพลังของผู้คนนะฮะโดยเฉพาะนักดนตรีแล้วก็คนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยทำยังไงถึงจะไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยในพื้นที่ได้บ้างนะครับหวังว่าที่จะส่งพลังอันนี้นะครับไปถึงน้องๆที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็มีอุปกรณ์ดนตรีหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับที่จะทำให้เกิดการช่วยเหลือนะครับในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่เชียงรายเนี่ยก็คงจะอีกพักหนึ่งเลยครับกว่าจะเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะปกตินะครับงานดนตรีก็เป็นงานหนึ่งที่ทำให้สุขภาวะทางใจของน้องๆคนในพื้นที่เนี่ยมีความสุขมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นครับ
คิดว่าโคตรอินดี้ปีนี้ครับเราก็เลยอยากจัดงาน ชวนเพื่อนๆน้องๆรุ่นใหม่ๆทั้งหมด 16 วงนะครับ ก็มาเล่นที่หน้าฟอร์จูนเปิดหมวกเพื่อ รับ ทั้งเป็นเงินหรือของบริจาคที่เป็นดนตรีหรือเครื่องกีฬาครับนะครับ มามอบให้กับน้องๆที่ประสบเหตุที่แม่สาย
มาดูความเก่งด้านวิชาการของเด็กไทยกันบ้างครับ กับเยาวชนในโครงการ ASMOP ครั้งที่ 14 ที่กำลังเตรียมความพร้อมจะเข้าแข่งขันด้านวิชาการที่ประเทศอินโดนีเซียในลำดับต่อไปครับ
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนผู้แทนจากโครงการ ASMOP Thailand ก่อนเดินทางไปแข่งขันความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระดับนานาชาติในโครงการ ASMOP ครั้งที่ 14 ที่ประเทศอินโดนีเซียจำนวน 28 คนซึ่งผ่านการสอบคัดเลือกด้วยมาตรฐานระดับนานาชาติ 2 รอบจากนักเรียนทั่วประเทศ
วันนี้จริงๆแล้วก็ ในส่วนกระทรวงก็ ไม่ได้ไปทำอะไรมากนะครับ จริงๆภาคเอกชนทำอยู่แล้วนะครับ สมาคมในการทำอยู่แล้วในการที่ เป็นผู้รายการหาตัวแทนเด็กนะครับ เพื่อไปร่วมกันแข่งขันที่อินโดนีเซียนะครับ แต่วันนี้เพียงแต่ท่านอรรถพลนะครับ ประสานมาบอกว่าอยากให้น้องๆนักเรียนมาพบรัฐมนตรีนะครับ เพื่อ อวยพรนะครับ ตามธรรมเนียมของคนไทยเราในการที่ไปแข่งขันก็หวังว่าน้องๆนะครับ ก็คงจะนำ ชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทย
ครับผมการแข่งขัน ASMOP นะครับซึ่งจัดโดยบริษัทไมล่าอินเตอร์กรุ๊ปร่วมกับโรงเรียนกวดวิชาเอไซ ในการควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้จัดการแข่งขันอย่างเข้มข้นเลยครับ2รอบด้วยกันเพื่อจะคัดเลือกเด็กนักเรียนครับจากทั่วประเทศ 50,000 กว่าคนนะครับแล้วคัดเลือกเหลือ 28 คน เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับในการแข่งขัน ASMOP ครั้งที่ 14 ณ ประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งมีประเทศเข้าร่วมสมาชิกทั้งหมดเนี่ย10 กว่าประเทศ 10 ประเทศด้วยกันนะครับในปีนี้ครับเด็กๆหลายคนนะครับมีที่เราคัดเลือกมาเนี่ยเห็นศักยภาพน้องๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษานะครับการเขียนนะครับการคิดวิเคราะห์รวมถึงการใช้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อย่างเป็นระบบด้วยนะครับจึงทำให้ทีมงานนะครับรวมทั้งทางโครงการ ASMOP Thailand เนี่ยมีความมั่นใจในตัวน้องๆมากๆครับที่จะคว้ารางวัลนะครับอย่างเช่นทุกปีที่ผ่านมาทุกปีที่ผ่านมานะครับเราได้รางวัลชนะเลิศอันดับ1ชนะทุกประเทศนะครับทั้งประเภททีมนะครับประเภททีมคือได้ชนะเลิศอันดับ1รองชนะเลิศอันดับ1อันดับ2ครับและรางวัลประเภทบุคคลครับได้เหรียญทองเงินทองแดงครบทุกคนครับ
ISDIN Thailand ฉลองครบรอบ 3 ปี ชวนทุกท่านมาร่วมประสบการณ์ย้อนวัยนะครับ แล้วก็ดึง 3 ซุปตามาร่วมงานด้วยนะครับ 3 ซุปตานี้จะเป็นใคร ประสบการณ์ย้อนวัยจะเป็นอย่างไร ไปติดตามได้เลยครับ
ISDIN Thailand ฉลองครบรอบ 3 ปี จัดงาน ISDIN Love Your Skin Expert in Photo Aging รวบรวม 3 ซุปตาชื่อดังของเมืองไทย ได้แก่ตองภัคระไมโปตรนัน เจเจตพิพัฒน์ติรพรพัฒน์และตีบุญเกียรติวงศาแจ่มมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การดูแลผิวและแบ่งปันเคล็ดลับ สู่การย้อนวัยให้กับแฟนคลับในงานอย่างใกล้ชิด
ISDIN Thailand นะครับเกิดขึ้นมา 3 ปี จริงๆอ่ะทาง ISDIN อ่ะที่ทางที่สเปนนะครับผมขายทุกที่เลยครับ ที่ร้านขายยาก็มีครับผมแล้วเขาจะแบบตั้งแต่ เกี่ยวกับผิวหนังอะครับตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับผม แล้วก็ต่อไปอ่ะผมจะนำเข้าแทบทุกผลิตภัณฑ์ของ ISDIN มาให้คนไทยได้ใช้ให้ได้ครับ
งานนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และดึงดูดผู้คนที่เข้าร่วมงานได้มาสัมผัสกับความพิเศษของ ISDIN การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการยืนยันตัวตนของ ISDIN Thailand ในการเป็นผู้นำด้านการดูแลผิวในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลผิวที่มีปัญหาผิวเสียที่เกิดจากแสงแดดหรือ photoaging ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาหลักของคนไทยในปัจจุบัน
70 ยังแจ๋วนะครับ กับอาปุมนตรีกับบทบาทพรีเซนเตอร์ใหม่นะครับ แท็กทีมกับปุ๊กลุกจีน่ามารวมตัว 3 สาวสุดฟิต จะเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์อะไรไปติดตามได้เลยครับ
อาปุมนตรีเจนอักษรย่างวัย 70 ปี โชว์ skill สาย healthy ตัวพ่อขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนแรก แบรนด์กาแฟสุขภาพเมอริชคอฟฟี่ พร้อม tag team สาวสวยสายสุขภาพปุ๊กลุกฝนทิพย์และจีน่าวิรายา มาแชร์ไลฟ์สไตล์การดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก ร่วมกับหมอปามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพความงาม และคุณจิ๊บกูรูด้านสุขภาพในงาน Merich Coffee Grand Opening เปิดตัวกาแฟสุขภาพ Merich Coffee ค่ะ อาปูมนตรีพรีเซนเตอร์คนแรกของ Merich Coffee ยังเปิดเผยว่าด้วยอาชีพนักแสดงที่ใช้ร่างกายค่อนข้างหนัก จึงจำเป็นต้องดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองให้มาก และพยายามออกกำลังกาย อย่างเช่น เวลาไปกองถ่ายก็จะต้องยืดเส้นยืดสาย เพราะร่างกายกระดูกข้อต่อต่างๆ เสื่อมไปตามวัย จะมีความรู้สึกเมื่อยล้าเจ็บปวดอยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อดูแลร่างกายให้ดี และรับประทานของดีมีประโยชน์ ก็ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ
ทุกคนคงคุ้นเคยกับแป้งอังกฤษตางูดีใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ครับแป้งอังกฤษตางูก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แบบ Limited Edition จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรไปติดตามกันได้เลยครับ
กลุ่มบริษัทอังกฤษตรางูผู้ผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพภายใต้แบรนด์ตรางู เตรียมร่วมเฉลิมฉลอง Year of the Snake หรือปีงูนักษัตรประจำปี 2025 เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Limited Edition Snake Brand X Spa Limited Edition มี 3 คอลเลกชัน 3 สูตร 3 สไตล์ มาพร้อมกับการ collab สุดพิเศษ โดยครูปานสมนึกคลังนอกศิลปินนักวาดภาพชื่อดังของเมืองไทย
ปีหน้าครบ 133 ปีค่ะแล้วก็เป็น ปีงูนะคะเราเป็นอังกฤษตรางู แล้วก็นี่คือ Snake Brand นะคะก็เลยอยากทำแบบที่ว่าเนี่ยอยากทำคอลเลกชันพิเศษขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจีบครูปานมา 8 ปีแล้ว ตั้งแต่เจอครั้งแรกอะค่ะว่าคุยกับครูปานว่าอีกหน่อยครูปานช่วยมาดีไซน์กระป๋อง Limited Edition ให้กับเราด้วยนะ นอกจากดีไซน์ที่น่ารักน่ารักแล้วเนี่ยก็กลิ่นเนี่ยจะมีกลิ่นพิเศษนะคะสองกลิ่นด้วยกัน คือPrincess Mint เนี่ยก็คือจะเป็นกลิ่นคลาสสิกดั้งเดิมของตรางูนะคะ และ Princess Rose เนี่ยจะเป็นกลิ่นกับ Cocoon Fresh เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ครูปานช่วยเลือกออกมานะคะ เป็นแนวกลิ่น Rose Vanilla Lily ค่ะ ซึ่งก็จะใช้เฉพาะคอลเลกชันนี้ก็คือว่าหมดแล้วหมดเลย
แบรนด์ของตรังงูเขา มีความเป็นมาที่แข็งแรง แล้วมี character ของแบรนด์เนี่ยแข็งแรงมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดกลิ่น แล้วก็เวลาเราคิดลายอ่ะมันถึงง่าย แล้วเราสามารถแยกนิดแยกมันก็ทำให้เรามีinspire ในการวาดรูปที่แตกต่างกันได้ครับ
ครับผมว้าวมากๆกับการได้มีคอลเลคชันใหม่3กลิ่นคือ ผมมาเริ่มต้นจากการได้รู้จักกับตัว original ก่อน ใช่แล้วก็ได้เป็นลูกค้าที่ใช้จริงครับจนวันนี้มีโอกาสได้มาอยู่กับทำงานร่วมกับทาง Snake Brand นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมรู้สึกพิเศษมากกว่า คือวันนี้เป็นวันที่เปิดตัว edition ของครูปานด้วยที่ครูปานเล่าไปว่ามีความหมายต่างๆมากมาย ซึ่งให้เกียรติผมมาอยู่ในงานวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
แบรนด์อาเทียเปิดแผนธุรกิจในปี 2567 มุ่งเน้นการรุกตลาดประเทศอังกฤษมากขึ้น จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
แบรนด์อาเทียได้รับการตอบรับที่ดีในตลาดทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งนอกจากจะมีจุดแข็งที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความล้ำสมัยแล้ว อาเทียยังยึดมั่นในความยั่งยืน ด้วยการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการออกแบบที่มีอายุการใช้งานยาวนาน ซึ่งในปีนี้ยังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่จะเน้นความทันสมัย และการใช้งานที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคดิจิทัลด้วย
แผนปีหน้าเราจะ เพิ่ม TikTok น้องทำนะคะ แล้วก็ เพิ่มการตลาดเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เราเพิ่มช่องทางเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เราจะฟังความคิดเห็นของลูกค้าเพื่อนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์และปีหน้าเราจะมีการเปิดตลาดทั้งไทยและอังกฤษแบบเต็มตัวปีหน้าอย่างที่แจ้งไว้นะคะว่ากำลังจะมีสินค้าใหม่1ชิ้นเราทดสอบสูตรมาประมาณ1ปีกว่าแล้ว น่าจะประมาณช่วงเมษาเราจะออกสินค้าตัวนี้มาสำหรับพี่ส้มเองนะคะจะบอกว่าตัวพี่ส้มนะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำสกินแคร์ตัวนี้มากๆมากๆจริงๆคือดูหน้าได้เลยว่ามากๆแล้วก็รักในผลิตภัณฑ์ตัวเองอยากบอกต่อให้สาวๆหนุ่มๆทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ ทดลองอาเทียคุณจะ ติดใจแน่นอนค่ะแล้วก็ มันปลอดภัยกับผิวหน้าอันนี้สำคัญจริงๆปลอดภัยและเห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆ
มาดามหยกได้ renovate พรรครวมแผ่นดินให้เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ ประชาธิปไตยแบบเปิดกว้าง เป็นกลางอย่างแท้จริง ภายใต้ชื่อก้าวอิสระครับ
พรรครวมแผ่นดินประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 2 ปี 2567 ยกเลิกข้อบังคับพรรครวมแผ่นดินทุกฉบับ ให้ใช้ข้อบังคับพรรคก้าวอิสระปี 2567 พร้อมทั้งจัดการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคก้าวอิสระ โดยผลการเลือกได้ข้อสรุป ผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวอิสระ ได้แก่นางสาวกชพรเวโรจน์หรือมาดามหยก
เราอยากจะ transform Thailand ก็คืออยากพลิกโฉมประเทศไทยนะคะพลิกโฉมประเทศไทยให้ดีขึ้นกว่าเดิม จริงใจกว่าเดิม แล้วก็เป็นประชาธิปไตยที่จริง ๆ เลย ไม่ใช่ว่าเป็นแค่วาทกรรม แล้วหยกอยากต้องการที่สุดที่เราเปลี่ยนจากชื่อพรรคก่อนเลย เพราะว่าเป็นการแสดงจุดยืนว่าเราเปลี่ยนไปแบบพลิกเลยค่ะ พลิกโฉมเลย ก็คือเป็นคนรุ่นใหม่ ที่ก้าวล้ำก้าวนำสมัย แต่ไม่ก้าวร้าวค่ะ
จริงๆมักอยากนำเสนอเรื่องของการเรียนรู้การศึกษา เพราะว่าการศึกษามันเป็นบ่อเกิดของการพัฒนาความคิด เพราะฉะนั้นการพัฒนาความคิดให้กว้างไกลและเรียนรู้อยู่แบบอย่างต่อเนื่องนะครับมักอยากให้โอกาสไปกับคนที่ด้อยโอกาสทางสังคมในการเรียนรู้ เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่จะพัฒนาประเทศไปครับ จริงแล้ววันนี้พรรคก้าวอิสระเนี่ยเปิดกว้างมากสำหรับเพศทางเลือกเพราะอยากให้คนกลุ่มเหล่านี้ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาบริหารหรือเปลี่ยนแปลงตามนโยบายของเจ้าของพรรคเนี่ย ใช้ศักยภาพเต็มที่แล้วก็จริงๆเขายังพร้อมที่จะเปิดให้คนรุ่นใหม่ มาอยู่ตลอดเวลามักอยากให้ เราอย่าปิดกั้นความสามารถเราแล้วก็สามารถเอาความสามารถเรามาใช้อย่างเต็มที่ครับ
ดูเรื่องภัยแล้งกันบ้างนะครับ กับสทนช ได้ทำการเกาะติดพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งทั่วประเทศไทย จะเป็นพื้นที่ไหนบ้างไปติดตามชมกันครับ
แม้ปริมาณน้ำทั่วประเทศอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี แต่ภาครัฐก็ได้วางแผนส่งเสริมเกษตรกรในการเพาะปลูกนาปรัง และพืชฤดูแล้งอื่นๆกว่า 15 ล้านไร่ พร้อมกักเก็บน้ำต้นทุนรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ได้เพียงพอตลอดฤดูแล้ง ปี 67 และ 68 แล้วก็ตาม แต่บางพื้นที่อาจเผชิญกับภัยแล้งโดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่าง เนื่องจากฝนตกน้อยกว่าค่าปกติ ทำให้อ่างขนาดใหญ่มีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อย อย่างอ่างลำตะคองมีปริมาณน้ำเพียง 28% ของความจุเท่านั้น จากสถานการณ์ดังกล่าวนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.ได้ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมอบนโยบายการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งนี้ เพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค
ต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ย ปริมาณน้ำเองเนี่ยก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เรา 49% นะ ทั้งประเทศอยู่ประมาณ 80% นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่ภัยแล้งนะครับภัยแล้งนี่ก็ได้สั่งในเรื่องของ8มาตรการ ในเรื่องของให้พี่น้องประชาชน แล้วก็หน่วยงานราชการนี่ได้ดำเนินการตาม8มาตรการที่ได้กำหนดไว้ ยกตัวอย่างเช่นให้สำรวจพื้นที่ที่มีความเสี่ยงภัย ที่จะเกิดโอกาสภัยแล้งเราให้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับนอกจากนั้นแล้ว ยังต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของอยากให้ทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่จะให้การบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
ด้านดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวว่ารองนายกรัฐมนตรียังมอบแนวทางการแก้ไขปัญหาระยะยาว โดยให้สทนช.บูรณาการทุกหน่วยงานเร่งขับเคลื่อนแผนงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำด้านต่างๆ และให้กรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง บริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้มีน้ำเพียงพอตลอดฤดูแล้ง
ในส่วนของภัยแล้งนี้เราจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกมาตรการในการที่จะรับมือฤดูแล้งนั่นเองนะครับโดยในปีนี้นะครับเราก็มีในเรื่องของ 8 มาตรการที่จะรับมือฤดูแล้งโดยคณะกรรมการน้ำแห่งชาติได้มีการเห็นชอบในส่วนของ 8 มาตรการนี้เพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่จะไปดำเนินการในเรื่องของการรับมือฤดูแล้งนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการที่จะให้พื้นที่เหล่านี้ประสบปัญหาทั้งอุทกภัยและมาเผชิญเหตุในเรื่องของภัยแล้งด้วยครับ
จากการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน เชื่อมั่นว่าจะทำให้สถานการณ์ภัยแล้งดีขึ้น และทำให้การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพ มีน้ำใช้อย่างเพียงพอจนสิ้นสุดฤดูแล้งอย่างแน่นอน
แม่ทุกท่านครับเขาบอกว่าเวลาแห่งความสุขจะผ่านไปเร็วนะครับและเวลาแห่งความสุขของรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขก็หมดลงแล้วในสัปดาห์นี้นะครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก Rejune Collagen นะครับและขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆกับ The Put English Garden ครับและมาพบกันกับความสุขในฤดูแห่งความสุขดีๆได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ